วันนี้ทำผลงานได้ดีมากลูกที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวานตำนานแกะผมไม่ได้ วันนี้จะไม่มีตำนาน วันนี้ก็คือเวียนหัวมากเลย มันถึงเวลาพักผ่อนแล้ว มันแบบ มันรู้สึกแบบ โล่งอ่ะแบบ <sighs> แล้วมันก็เหลืออีก วันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญก็คือวัน final มันใกล้แล้วอ่ะ มันใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้น อย่าลืมไปดูในกลุ่มนะคะ เขาว่าพี่สอนติดใจ จริต จริตเห็นหนีเวียดนามมาก ระวังเมาหัวเนอะ อย่าเพิ่งอ่านก็ได้ค่ะ พักก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เมื่อวานหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบมีคน มี มีพี่ พี่น้ำฝนส่งแซลมอนส่ง ปูอ่ะส่งไข่หวาน ส่งสาหร่ายมาให้ทาน คือแบบของโปรดมากเลย ขอบคุณนะคะ แล้วก็ มีของน้อง หนูไม่ได้ ไม่ได้ถามชื่อน้องนะคะ น้องน่ารักมากเลย ส่งแบบโดนัทมาให้หนูนะ ตั้งสองกล่อง กล่องหนึ่งก็มีหกชิ้น คือแบบจุกมาก เดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนๆทานกันค่ะ แล้วก็ แล้วก็มียาหยอดตาวันนี้หนูได้ใช้แล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับ ยาหยอดตาของพี่เนยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งมาให้หนู <laughs> ขอบคุณค่ะ สู้ค่ะ สาธุ ไม่เป็นตัวเต็งก็ขอเป็นมามืดแล้วกันนะคะ ขอเป็นมามืดค่ะ เย่เย่ได้ใช้แล้วใช่ พอใช้แล้วแบบรู้สึกว่าสดชื่นมากสบายตา เดี๋ยวคืนนี้หนูไปหยอดมาอีก ตอนนี้หนูเริ่มปวดตาแล้วเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์นาน เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใส่แว่นแล้วค่ะ วันนี้สลอชอบมาก เผลอกั้นหายใจตอนลูกศรเดิน ลุ้นใช่ไหมคะ หนูก็ลุ้นตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากลัวนะ กลัวแบบกลัวลื่น แต่แบบมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันก็ต้องแบบไปให้สุดอ่ะ อืม ล้มก็ล้มเลย ปล่อยเลย ปล่อยไปตาม feel ขอผีกะอมจนแข่งที่อินเตอร์เลยนะสาธุค่ะ เรียกผีกะมาอมด้วยนะคะ ใครเลี้ยงอยู่เรียกมาอมได้เลยค่ะ